ทันเทนนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ ARISA Japan Kitchen อีกแล้วนะคะ วันนี้ ARISA จะทำชูชิเจค่ะ ทำไมมีชูชิเจใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะจะถึงเทศกาลกินเจนะคะ ก็คือเจภาษาญี่ปุ่น ไม่รู้อะเนาะ <laughs> จบ <laughs> นะคะ คือไม่รู้ ก็อันนี้ก็จะเป็นนะคะ เห็ดหอมตุ๋นซีอิ๊วอย่างเดียวเลยค่ะ ซีอิ๊วญี่ปุ่น แล้วก็จะมีคนยากุคือบุกนะคะ บุกนั่นเองนะคะ บุกที่เป็นก้อนๆอะแล้วเราก็มาทำอย่างนี้ แล้วก็จะมีผักกาดขาวแครอทผักนะคะ แล้วก็อาโวคาโดนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเทมปุระผักนะคะ มีฟักทองนะคะ มีพริกนะคะ พริก พี่มัน นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่เรานะคะ มันหวานค่ะ <laughs> จะอร่อยนะคะ ทะเทนนะคะ อันนี้คือ เห็ดหอม ตัดตรงนะคะ โคนเห็ดหอม เสียดายทำยังไงดี ก็เลยเอามาชุบแป้งแล้วก็เอามาทอดนะคะ อร่อยมากนะคะ เหมือนแบบนะ อร่อยมากเลย ก็เหมือนเรากินเห็ดแดดเดียวแล้วกันเนาะ ชื่อเนาะ แล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นนะคะ วิธีทำข้าวชูชิก็คือ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ต้องเอาน้ำส้มสายชูไปต้ม ไฟอ่อนใส่น้ำตาล คนแล้วก็ผสมน้ำนะคะ แล้วให้รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็นะคะ แล้วเอามาใส่ ข้าว แต่ว่า ARISA บ่ชอบกินนะคะ ไม่ชอบนะคะ <laughs> บ่ชอบนะคะ เปรี้ยวๆ ไม่ค่อยชอบกินน้ำส้มสายชู ก็เลยไม่ใส่ ให้เพื่อนๆไปใส่เองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวอบมันหวาน เพื่อนญี่ปุ่นเอามาให้ก็เป็นกล่องอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาม้วนนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ อร่อย ก็ เพื่อนๆก็ทำเป็นข้าวอบฟักทอง มันหวาน มันฝรั่ง กินได้เลยนะคะ แครอทก็อร่อยค่ะ นะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ แล้วส่วนตรงนี้เห็นไหมเนาะ โอ้ ไม่มีแคมเมรามันนะคะ ก็คือนี่นะคะจะมีเต้าหู้สลัดเต้าหู้ก็เหมือนอาหารญี่ปุ่นเลย แล้วก็เห็ด ชื่อไม่รู้ <laughs> เป็นจริงหรือเปล่า ชื่อไม่รู้นะคะ เห็ดย่างนะคะ แล้วก็เต้าหู้นะคะ มีสับปะรดแบบจะได้เอาไว้ตัดแบบ เพราะว่าเทมปุระเป็นน้ำมันใช่ไหมคะ ตัดเลี่ยนหน่อย แล้วก็มีซุปร้อนๆนะคะ เนาะ ก็ท็อปปิ้งใครจะทำยังไงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นอาหารที่จะมาแนะนำนะคะ ไม่ได้มาสอนทำอาหารนะคะ มาทำให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นอาโวคาโดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ผ่าประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ จากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ผ่านบางๆนะคะ เอาตามใจเลยนะคะ ชอบแบบไหน ชอบแบบหนาๆก็หนาๆเลยนะคะ จากนั้นเอาแรปนะคะ โยโยโย ไม่ใช่นะคะ แรป ฟิล์มแรปนะคะ <laughs> แล้วก็เอาข้าวนะคะ เอามือจุ่มน้ำนิดนึง ปั้นเป็นก้อน โอ้ย อีกเม็ดนึงก็ยังเอา ARISA นะคะ นี่นะคะ ก็ปั้นนะคะ เนี่ยกลมๆ รูปแบบนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ตามถนัดเลยนะคะ ARISA ถนัดแบบนี้ค่ะ เอามาเรียงใส่จานนะคะ จากนั้นเตรียมนะคะ โมลีสำหรับทำชูชินะคะ ชูชิโรนะคะ เขาเรียกว่าชูชิโรนะคะ นะคะ ใส่ อันนี้คือข้าวอบมันหวานที่เพื่อนให้มานะคะ เราก็เอาแรปใส่ข้างในม้วนๆระวังนะคะ เวลาม้วนนะคะ จะโดนแรปนะคะ แลบแลบแลบโย ไม่ใช่นะคะ ม้วนๆค่ะ เอาให้แน่นๆหน่อยนะ กดกึกกึกกึกนะคะ เห็นไหมคะ ม้วนม้วนม้วนให้เท่ากันนะคะ เราก็เอาออกมา จากนั้นเราก็หั่นๆ อันนี้ยังแน่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นะ เพื่อนๆก็ทำใส่เยอะๆจะได้สวยๆค่ะ อันนี้ทำใส่น้อยๆนะคะ จากนั้นอันนี้จะเป็นบุกนะคะ บุกที่ ARISA เอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็เอามานำหมักสีผสมอาหารนะคะ ไว้1คืน จากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ใส่บนข้าวนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแซลมอนเหมือนมากุโระเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นบุกนะคะ จากนั้นจะเป็นโรนะคะ เทมปุระนะคะ เทมปุระที่เราทอดเมื่อกี้นะคะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักนะคะ จะได้สีสันสวยงามนะคะ จะให้สวยคือใส่ข้าวให้เยอะกว่านี้นะคะ เราหั่นเสร็จแล้วก็เรียงใส่จานค่ะ อันนี้คือแบบอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือขาเห็ดหอมนะคะ ที่เรานำไปหมักแป้งทอดกรอบ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่งาคั่วนะคะ นำไปทอดนะคะ อร่อยมากนะคะ หอมมาก อ้าว อันนี้คือมันไม่ใช่เรา โอ้ย ไม่ใช่ มันหวานนะคะ มันหวานที่เก็บจากสวนคลิปที่แล้วนะคะ เรากินทั้งปีเลยค่ะ จากนั้นก็เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองจากสวนเช่นกันค่ะ ก็คือใช้แป้งเทมปุระนะคะ ทอดเหมือนเราทำเทมปุระเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเทมปุระเจนะคะ ก็ใช้ผักนะคะ ผักต่างๆได้หมดเลยนะคะ ผักใบผักต้นได้หมดเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่มันนะคะ พี่มันคืออะไรนะคะ พี่มันคือเหมือนพริกหยวกพริกหนุ่มของคนญี่ปุ่นนะคะ เราก็นำมาชุบแป้งทอดค่ะ อันนี้เห็ดอะไรนะ โอเรนจิหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ จำชื่อไม่ได้นะคะ ทุกคนนะ ขออภัยนะคะ ก็เอาน้ำเห็ดชุบแป้งทอดค่ะ เสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชูชิเจของเรา อันนี้อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเป็นครั้งแรกของ ARISA ที่ทำชูชิเจ แล้วก็ทำชูชินะคะ ไม่ได้เก่งแล้วก็แต่ว่าอยากทำให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเราไม่เป็นเราก็ทำได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก่งมากๆถึงจะทำได้นะคะ ก็ฝากไว้กับชูชิเจนะคะ เมนูนี้ก็ง่ายมากๆ ส่วนอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นบุกนะคะ เป็นบุกแล้วก็ เอามาใส่สีค่ะ ก็เลยเหมือนมักกุโรแล้วก็แซลมอนใช่ไหมคะ ก็คือสีส้ม สีเหลืองกับสีแดงผสมกันก็เป็นสีส้มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีแดงก็ผสมน้ำแล้วก็แช่บุกไว้นะคะ 1 คืนนะคะ เขาก็จะเป็นสีอย่างนี้ต้องเอาบุกไปต้มก่อนนะคะ พอเรามาทำเราก็ไม่ต้องต้มแล้วนะคะ เย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็ง่ายมาก ส่วนอันนี้หน้าอะไรเพื่อนอยากจะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็น FC นะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะมีอาหารแบบที่เราไม่เคยทำแล้วก็ที่เราเคยทำแล้ว แล้วก็เป็นชีวิตประจำวันที่ ARISA ทำกินนะคะ แล้วอันนี้ก็อยากจะมานำเสนอเมนูเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย